10 อันดับพันธุ์แมวที่เขาว่าสวยที่สุดในโลก อันดับที่ 10 ได้แก่ แมง หรือแมวไม่มีหาง อันดับที่ 9 ได้แก่ อเมริกันขนสั้น เป็นแมวที่มีขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ โครงสร้างลำตัวใหญ่ มีกล้ามเนื้อแข็งแรงที่เห็นชัดเจน อกใหญ่ ขาใหญ่ ยาวประมาณกลาง ใบหูขนาดกลางและขอบเป็นทรงกลม หัวรูปไข่ แต่มีคางที่ค่อนข้างใหญ่ชัดเจน ดวงตาแมวพันธุ์นี้กลมโต ขอบตาด้านนอกด้านบนจะโค้งลงมา สีของตาเป็นสีเขียว อันดับ 8 ชอซี แมวที่เกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์ อันดับ 7 ได้แก่ เทอร์คิชแองโกรา เป็นแมวที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศตุรกี เร็กดอล เร็กดอลมีลักษณะเหมือนตุ๊กตาผ้า เวลาอุ้มขึ้นมาก็จะทำตัวอ่อนเหมือนไม่มีกระดูก ขนบริเวณเอวแน่นฟู ที่สำคัญแมวพันธุ์นี้คล้ายกับสวมถุงเท้าด้วย บริเวณเท้าจะด่างขาว ดูเหมือนกับใส่ถุงเท้าอยู่ มีเสียงร้องที่เบามาก เพราะเป็นแมวที่มีความชอบเสียงเงียบสงบ อันดับ 5 ทอยเกอร์ เป็นแมวสายพันธุ์หนึ่งที่ได้รับการพัฒนาผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ เปอร์เซีย เปอร์เซียเป็นแมวที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบเปอร์เซีย หรืออิหร่านถูกนำไปเลี้ยงในประเทศต่างๆ ทั้งในยุโรปและอเมริกา เป็นเวลาเกือบ100 ปีมาแล้ว สำหรับประเทศไทยจัดว่าเป็นแมวต่างประเทศพันธุ์แรกที่ถูกนำมาเผยแพร่ เนื่องจากเป็นแมวที่มีอุปนิสัยอ่อนโยน สุขุมเข้ากับคนง่าย มีความร่าเริงซุกซน ชอบประจบประแจงและมีไหวพริบ อาชิล่ามีการผสมแมวพันธุ์ใหม่ อาชิล่าออกขายในราคาแพงลิบลิ่ว อาชิล่าราคาตัวละ 700,000 กว่า เมื่อคุณสั่งซื้อและจ่ายเงินเรียบร้อย ก็ต้องรอเขาผสมและส่งให้ในเวลา 9-12 เดือน หากต้องการเร็วเขาก็จะลัดคิวให้ค่ะ แต่จะต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกเกือบ 200,000 บาท เขาก็จะส่งถึงบ้านเลย สรุปแล้วตัวละเกือบล้านเลยทีเดียว ทางผู้ผสมพันธุ์เขาตั้งเป้าไว้แค่ปีละ 100 ตัวเท่านั้น แต่ให้เฉพาะในอเมริกาก็ 50 ตัวแล้ว ที่เหลือเศรษฐีประเทศต่างๆ ต้องแย่งกันเอาเองนะคะ The Sand Cat เป็นแมวรูปร่างเล็ก มีความยาวเกือบ 50 เซน เติบโตในทะเลทราย สามารถอยู่รอดได้ในอุณหภูมิตั้งแต่ -5 องศา และสุดท้ายได้แก่สกอตติชโฟลด์เป็นแมวที่มีถิ่นกำเนิดมาจากสกอตแลนด์ เป็นแมวขนาดกลาง ศีรษะกลม หูพับหรือตั้ง บางตัวหูจะพับครึ่ง พับสองส่วนหรือสามส่วน จะมีขนสั้นขนยาว ลักษณะหัวเพศผู้จะมีลักษณะกลมโตกว่าตัวเมีย สำหรับอุปนิสัยจัดเป็นแมวที่มีสุขภาพดี เรียบร้อย ไม่ซน อารมณ์ดี ขี้เล่น มีความกระตือรือร้น ชอบคลอเคลีย ขี้อ้อน และขี้ประจบเจ้าของ